เมื่อใช้มันเสร็จแล้ว จะเป็นเครื่องมือหรือว่าร่างกายก็จะต้องดูแลใส่ใจ พิถีพิถัน เพื่อจะได้ใช้งานได้อย่างยาวนานและต่อเนื่อง เปรียบเหมือนเช่นร่างกายเหมือนกัน ถ้าเราดูแลดี อายุก็จะยืนยาวแบบมีคุณภาพคือ Health Span สามารถช่วยเหลือดูแลตัวเองไปได้ตลอด การเจ็บป่วย เจ็บไข้ก็เป็นไม่มาก เป็นแบบเล็กๆ น้อยๆ เป็นแล้วก็หาย ก็เปรียบเช่นเหมือนดังเครื่องมือเหมือนกัน ถ้าใช้งานมันเสร็จแล้วก็ดูแลใส่ใจ ซ่อมแซม ให้ใช้ไปได้นานๆ เพราะเครื่องมือกับร่างกายไม่เหมือนกัน ถ้าร่างกายเสียไปก็เสียเลย เพราะฉะนั้นดูแลซึ่งกันและกันดีๆ จะได้ใช้งานยาวๆ ต่อไปครับผม